มันไม่รู้
<laughs> สวัสดีครับ
สายแคส
วันนี้เราก็มาอยู่กับ NMTH อีกแล้วนะครับ กับ คืนเดิมเลยครับ ตอนที่3นะฮะ
มึงก็พูดไปสิ
<laughs> ก็เข้าไปอยู่กับ ต่อกับ part ที่แล้วนะครับ จากอะไรวะ โรงแรมใช่ไหมวะ ว่าตอนนั้นกูอยู่ที่ตอนไหนวะ
ก็ มึงอยู่ภาคสองไอ้ที่ผู้หญิงแก้เสื้อผ้า
ฮะ อันนี้ไม่ใช่แล้วฮะ
<laughs> เอาไม่ใช่ล่ะ
<laughs> แกเสื้อผ้านี่มันไม่ใช่แล้ว มา เนื่องจากโรงเรียนมีกิจกรรมเยอะนะครับ ไม่ค่อยได้อัดคลิปบ่อยๆ มา
ทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้ว <laughs> วันนี้อยู่กับคุณเก่งนะครับ เป็นคนพากย์นะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้ไปกันนะครับว่าจะถูกใจเปล่า มา เข้ามาหน้าเกมแล้วครับ มีเสียงหยดน้ำ2หยด นี่ครับ มาถึงก็เปิด Night Vision ก่อนเลย
มึงน่ากลัวมาตั้งแต่เริ่มเลย
ไปแล้วครับ อุ้ย ภาพมันแหลกๆแป๊บหนึ่งอะ
เดี๋ยวมึงโผล่มากูจะกรีดให้ลั่นเลย
<laughs> นิ่งๆเข้าไว้ครับ เขาบอกนิ่งๆแล้วมันจะ สนุก
อืม
มันจะทำให้เก็บกดนะ เวลาชนะมันจะกรีดลั่น เขาแอนิเมชันนะฮะ อะไรวะเนี่ยพี่
เจออะไรนะ
สวัสดีครับ
เจอไอ้ผู้หญิงนี่น่าตบมาก
ทำให้กูกรีดได้อะ เฮ้ย
จะโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยเหรอ
ตาแดงว่ะ เฮ้ย
ฮัลโหล
ตาแดงว่ะ
อยู่ไหน
กูไปแล้ว
เธออยู่ไหน
นี่ปะวะ ไปทุกที่แล้ว
มีรูเว้ยมีรูให้เข้าเว้ย
อย่าแหลกดิ มืดมาก
โผล่มาตรงหน้าเนี่ยกูกระโดดหนีเลยนะเว้ย เออนั่นแน่
กูโดนหมาตบ
อันนั้นแน่
หมากัด
แอบสิครับ ปิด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 เร็วๆปิดปิดปิด
<laughs> ชิบหาย รู้สึกหลอนๆยังไม่รู้อ่ะ ไป เราไม่อยากอยู่กับนาย
ตามันแดง
มันแหลกๆไงไม่รู้อ่ะ ตามันยังแดงอยู่เลยอ่ะ
พ่อ พ่อมันตายหรือเปล่า
<laughs> เลือดเหลือ66นะ
เราไปทำอะไรให้นายโกรธหรือ
<laughs>
ทำไมตานายแดง
แป๊บมันมีถ้าเกิดตาแดงก็แสดงว่ามันเห็นเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย แล้วกูจะออกไปได้ไหมเนี่ย นี่มันเล่นยากมากอะ แค่อะไรวะเนี่ย อยู่ที่ชั้น2อะ ให้กูลงไปชั้น1เหรอ ยังไงวะ เอาดีๆเล่นเกมนี้ไปหัวสมองนี่ไม่ไปเลย เจอผีก็เจอตะกี้เดินมาก็เจอหมากัด เอาวะ
เออ
ตาก็แดง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่องนั้นมีอะไรวะ
โอ้มีสาวสุดสวยที่โผล่มาเมื่อกี้ไง โผล่มาข้างหน้ากูกรี๊ดลั่นเลยนะเฮ้ย
<laughs> ตกใจ
ตกใจตั้งแต่กรี๊ดพี่แกเมื่อกี้แล้ว
เฮ้ย
ไม่มี
ไม่ได้เด็ก
อันแน่อันแน่ไม่มี
หมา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  เฮ้ย
อันแน่
มึงอย่าหันหลังมาสิครับ มันแหลกๆว่ะ ไฟมันใหญ่ ใหญ่มาก เฮ้ยตู้นี้ตะกี้นี่หว่ากูเดินวนไปทำไมเนี่ย รีบวิ่งไปดีกว่าครับ ไป
วิ่งไป
<laughs> คุณรู้สึกไง
ทำไมมันต้องมองหน้าด้วยเนี่ย ตาแดงเผือกกูไปฆ่าพ่อมึงเลยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห วิ่งสิครับ
ไอ้ เมื่อกี้ขาสั่นเลยอะ โอ้ เล่นยากมากนะ ผ่านยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเลิกเล่นเกมนี้แล้วไปต่อไฟในดีกว่าไฟในสี่อะ
พัก
โอ้ย
กดเลยทีเดียว
หรือว่ามันต้องแอบวะ เอาใหม่เอาใหม่
มันจะแอบยังไงแล้วมันจ้องอยู่อะ
กับประตูทางเก่าอ่ะ
ใช่เหรอ
หรือเปล่า ลองดูลองดู ใครมัน
เพลงพี่ปูก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
มา
จะให้ทำไง
แอนิเมชันอีกแล้ว
โอ้ยอย่าหลายใจกับพี่เลย
<laughs> เกิดอาการเสียงสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ โอ้โหยันปิดไนท์กูเองนี่ นี่ตู้ตรงนี้มีตู้ครับ
เราต้องแอบ
เข้าไปอยู่ ในตู้เพื่อความปลอดภัย
สายตามันดีเนาะมันเห็นมองแต่ไกลโยชน์เลย
<laughs> เสียงหยดน้ำมาฟังเสียงหยดน้ำไปก่อน เสียงลมหายใจ เสียงกูเองนี่แหละ
อ้าว
อยู่ในนี้สักครู่จนกว่าตาจะขาวนะฮะ ไม่รู้มันจะขาวให้เปล่า
เริ่มจะมีอาการกลัวๆแล้วนะครับ ขนนี่ลุกชูชันขึ้นมาเลยทันทีเดียว
<laughs>
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ในตอนนี้ มึงไม่เล่นเองมึงไม่รู้สึกหรอก
ต้องโหลดมาเล่นเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าเกิดรู้ก็บอกกันบ้างก็ได้นะครับ ช่องเอ้ย Facebook ก็ ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวจะบอกไว้ให้แล้วก็ไลน์นะครับผม รู้วิธีการผ่านด่านนี้ก็มาบอกกันบ้างก็ได้นะครับขี้เกียจหาเอาเอง มาแล้วครับ อยู่จนได้เรื่องแหละ <laughs> อยู่จนได้เรื่องแหละ อีดอก โอ้โห ออกไป
มองหน้าทำไม ผ่านไปเถอะ
<laughs>
เราไม่ได้ชอบเธอเธอผ่านไปเถอะ
เราไม่อยากได้เบอร์ไปเลย เรายกให้ เอ้ยมันไปยังวะ ตายังแดงอยู่เลยอ่ะ
อ๋อดักอยู่ข้างหน้านั่นไง
อืม มัน
กะว่าเปิดไปกูเจอมึงแน่
<laughs> เขาเดินกลับมาแล้ว ไปแล้ว
เปิดปุ๊บกูจ้าเอ๋เลยแหละ
ดูหน้าตาเขากัน เอ๊บเอาไอ้เหี้ยติดตู้นี่วะ ไป ไปแล้วครับ ไปหรือยังวะ
เล่นซะ
โอ้ช่องอยู่เลย
เล่นซะกูไม่นึกว่าเกมเลยกูนึกว่าหนัง
ไปกันแล้วนะครับตอนนี้
เอาจริงๆถ้ามันมีจริงกูว่าเป็นชีวิตจริงเลยนะเนี่ย
ไม่เฮ้ยมันยังจะเดินกลับมาอีกเหรอ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ตาได้ปลดขาว เฮ้ย ได้โปรได้กูผ่าน ไปได้ยังวะ
มันจะต้องวิ่งไปอีกทางนึงเปล่า
ไม่ เปิดประตูเลย ขอทางนี้ก่อนเลย
นั่นแน่
ขอกลับได้ขอกลับได้
เจอหรือเปล่าเจอประตู
ไปไม่ได้
เสือกเปิดไม่ได้
กูวิ่งสิครับ มึงอย่ามา มึง กูไม่ให้มึงเด็กเฮ้ยอย่าแหลก เกิดอาการกระตุก ไปพยายามเดินไปช้าๆ ฮัลโหล
ไม่มี
ไม่ได้เด็กหรอกอ่ะ เฮ้ย นี่มันตะกี้มันช่องตะกี้นี่ว่ะ ไม่เอาแล้วมันไปทางนี้ละ
ช่วงเนี้ยมึงก็เจอ
เราไม่วิ่งดีกว่า วิ่งแล้วแม่งแหลก มา เราจะตามไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะท่อ
ท่อน้ำ
นั่นแหละ ตามท่อน้ำนี้ไป
ท่อประปา
อือหือ
มึงไม่เรียกพันโลงมาซ่อมวะ
โรงพยาบาลร้างเอาอะไรมากครับ มา ไอตรงนี้ที่กูเจอ
โอ้
ตู้
น่ารักเลยทีเดียวเธอเดินเชิญรูปร่าง
<laughs> รูปอะไรครับ
เธอเดินเชิญรูปร่างกันตาบเดียว
รอให้เขาเดินผ่านไปก่อน เราจะตั้งสติในการเล่นด่านนี้มากนะฮะ
เมื่อกี้ก็ตายไปทีหนึ่งแล้วครับ
<laughs>
โผล่มากลางหน้าตกใจเลยล้อมทั้งสองตัว
เมื่อกี้ก็หมาไอ้นี่ก็ตบทีงโอเค ตาก็ยังแดงนะ ไม่มีเสียงอะไรเลยวะ
ไม่มี นอกจากแห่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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อ๋อได้ยินแล้ว
เสียง โอ้โห
จะจีบเราใช่ไหม เราไม่ชอบเธอเธอผ่านไปเถอะ
เจอไปแล้ว รู้สึกจะตาแดงทั้งแมปเลยนะเว้ยเนี่ย ไปแล้วใช่ไหม
อย่าโกรธไปนะ ไปวิ่งเลยอย่างนี้สาววิ่งเลยสาววิ่งเลย
หมา
มา
หมาหมาอย่าเพิ่งค้างสิอีสัตว์
โอ้โห เกมเนี้ยทำให้กูฝันถึงทุกคืนเลย
กูไปแล้ว
ฝันถึงยิ่งจากแฟนที่อยู่ที่บ้านอีกนะครับ
คุ มโปขากูสั่นแล้วเนี่ย ไปมั่วหมดแล้วเนี่ย กูกลับมาที่เดิม
อ้าว
ใช่ไหม เลือดเลย33% โอ้
เอ้ยมีช่องเมื่อกี้ช่องเมื่อกี้เข้าไปได้
นี่มันตู้ตะกี้นี่หว่า
อ้าว
วนมาด่านที่เดิมแล้วเอ้ยนี่ ทางนี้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 มีช่อง
ตันหรือเปล่า ไม่ตันวิ่งวิ่งดิวิ่งดิ ซอยลูกพ่อซอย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 
ซอย โกย
ซอยอ้า
โอ้
พ่อมึงมา
โกยยอม โกยครับโกย อย่าเพิ่งแหลกดิครับ ออมครับตรงนี้ก็มีช่องนี่ว่ะ ไม่ได้เด็กหรอก ไม่ได้เด็ก
โอ้โห
กูนั่นกูเชื่อแล้วมึงได้แดกแล้วโอ้โห
ที่รัก
ไปต่อไม่ได้จริงๆว่ะ
ทำไมนายต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ด้วย
ไปศึกษาเกมนี้ก่อนดีกว่าไหม เอาไหม เดี๋ยวไปศึกษาเองเลยดีกว่าครับ เอาตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณกี่นาทีแล้ว ก็ขอจบ part นี้เลยดีกว่านะครับไปศึกษาเกมนี้เพื่อ ให้มันผ่านไปนะครับผ่านจากฝันร้ายนี้ไปให้ได้นะครับ
กูจะศึกษาจากคนสร้างก่อนทีแรกนะ มึงคือใคร
มึงสร้างเกมนี้โอเคครับก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ ต้องศึกษาจริงวะ